การตามเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพบว่าความยากจน ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องโภชนาการ เป็นสาเหตุสำคัญ ทำให้เด็กและเยาวชน ขาดสุขอนามัยที่ดี
เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีเท่ากับเด็กในเมือง บางหมู่บ้านข้ามเขาไปเป็นสิบกว่าลูก ไม่สามารถที่จะส่งครูจากส่วนกลางขึ้นไปได้เลย เด็กเหล่านั้นโตขึ้นเขาก็จะประกอบอาชีพตามใจที่เขาต้องการ เช่นทำไร่เลื่อนลอย รับจ้างขนยาเสพติดต่างๆ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงเริ่มดำเนินโครงการอาหารกลางวันผักสวนครัว งานพัฒนาแก้ปัญหาเด็กนักเรียนขาดอาหาร เรียนรู้การพัฒนาตนเอง ทรงทำเป็นโครงการทดลองในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สาม แห่ง พระราชทานพระราชดำริให้จัดสอนวิชาเกษตร ซึ่งนอกจากผลผลิตที่ได้จะใช้บริโภค ยังสอดแทรกความรู้ด้านโภชนาการ ทั้งยังเป็นความรู้ที่นำติดตัวไปใช้ประกอบอาชีพเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ หลังโครงการประสบผลดี จึงทรงขยายงานไปในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ เปลี่ยนชื่อเป็นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
ท่านเล็งเห็นว่าเด็กเนี่ยจะต้อง เอ่อ เขาเรียกท้องอิ่ม นะครับ จึงจะมีแรงหรือมีสมองที่จะเรียนหนังสือได้นะครับ ท่านก็พระราชทานโครงการนี้ขึ้นมา
นอกจากพัฒนาเด็กให้ได้รับโภชนาการที่ดี สุขภาพแข็งแรง ยังตั้งพระราชฤทัยที่จะพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆ ควบคู่ไปด้วย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ช่วยเหลือนักเรียนให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ พร้อมไปศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินโครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ตั้งพระราชฤทัยให้นักเรียนที่ยากไร้ได้เรียนต่อในระดับที่สูงกว่าประถมศึกษา สำหรับผู้ที่ไม่สามารถศึกษาต่อ ก็มีพระราชดำริให้จัดทำโครงการฝึกอาชีพ เพื่อเป็นทักษะใช้สร้างรายได้ต่อไป ในเวลาต่อมายังมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังจิตสำนึกรัก หวงแหน และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตลอดจนโครงการส่งเสริมสหกรณ์ ฝึกหัดให้รู้จักระบบการทำงาน เพื่อสร้างความเข้มแข็งเชิงธุรกิจให้แก่ชุมชน
ไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารแค่ไหน นะครับท่านไปทุกโรงเรียนทุกครั้งท่านก็จะไปรับฟังปัญหาแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาทำให้ทุกวันนี้เนี่ยเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยได้รับโอกาสในการที่จะมีความรู้แล้วก็มีสุขภาพร่างกายมีพลานามัยที่แข็งแรง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้ขยายผลสำเร็จจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไปยังโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามและโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชปณิธานของพระองค์